งอความเปราะบางของเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดน เหตุการณ์เริ่มต้นจากการที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากในฝั่งปอยเปต ซึ่งรวมถึงแรงงานไทยและผู้ประกอบธุรกิจที่พักอยู่ในฝั่งกัมพูชา รายงานว่าไม่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการของไทยได้ตามปกติ ส่งผลให้ไม่สามารถใช้บริการต่างๆ เช่นการโอนเงินออนไลน์ การสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน และการทำธุรกิจออนไลน์ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากฝั่งไทยเริ่มดำเนินมาตรการควบคุมเส้นทางสื่อสาร เพื่อป้องกันกิจกรรมผิดกฎหมาย โดยเฉพาะคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ที่มักอาศัยโครงข่ายไทยเป็นฐานสื่อสาร การตัดหรือรบกวนสัญญาณนี้แม้จะมีเป้าหมายเชิงนโยบายที่ดี แต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนทั่วไปที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ในเวลาไล่เลี่ยกันปัญหาด้านพลังงานก็เกิดขึ้นตามมา หลายพื้นที่ของปอยเปตประสบปัญหาไฟฟ้าดับเป็นระยะ โดยเฉพาะช่วงเย็นจนถึงกลางคืนผู้ประกอบการในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรม คาสิโนและร้านอาหารต่างได้รับผลกระทบหนัก เพราะไม่สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่ บางแห่งจำเป็นต้องเปิดเครื่องปั่นไฟสำรองตลอดเวลาเพื่อให้ระบบยังคงทำงานต่อไป การที่ไฟฟ้าไม่เสถียรยังส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านเสียหาย ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากเนื่องจากระบบพลังงานของเมืองยังพึ่งพาการส่งไฟฟ้าจากภายนอก เช่นไทยหรือเวียดนามอยู่เป็นหลักและไม่มีแหล่งผลิตพลังงานภายในที่เพียงพอ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ในปอยเปตตึงเครียดยิ่งขึ้นคือข่าวเกี่ยวกับตึกสูงหลายแห่งในเมือง ซึ่งเป็นที่พักของแรงงานหรือถูกใช้เป็นสำนักงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย มีเหตุการณ์ที่บุคคลตกจากอาคารสูงลงมาเสียชีวิตกลางเมือง และยังมีรายงานว่าตึกบางแห่งอาจมีโครงสร้างที่ไม่มั่นคง สร้างขึ้นอย่างเร่งรีบและไม่มีมาตรฐานรองรับความปลอดภัย ข่าวลือเรื่องตึกถล่มทำให้ประชาชนตื่นตกใจ บางคนรีบอพยพออกจากอาคารอย่างเร่งด่วน หลายครอบครัวต้องหาที่พักชั่วคราว โดยไม่แน่ใจว่าสถานที่ที่อยู่เดิมยังปลอดภัยหรือไม่ ภาพรวมของวิกฤตปอยเปตในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะหน้าทางเทคนิคอย่างอินเทอร์เน็ตหรือไฟฟ้าเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการวางโครงสร้างพื้นฐานเมืองอย่างยั่งยืน ทั้งในแง่ขององค์การสื่อสารพลังงานและความปลอดภัยของอาคารการที่ประชาชนต้องเผชิญกับเหตุการณ์หลายด้านพร้อมกันทำให้เกิดความไม่มั่นใจในชีวิตประจำวัน หลายคนเลือกกลับประเทศไทยชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย และบางคนเริ่มตั้งคำถามว่าเมืองนี้ยังเหมาะกับการอยู่อาศัยหรือทำงานต่อไปหรือไม่ แม้ทางการจะเริ่มมีมาตรการบางอย่างออกมา เช่นการตรวจสอบอาคารสูงการเจรจาคืนสัญญาณอินเทอร์เน็ตบางช่วงเวลา หรือการนำเข้าเครื่องปั่นไฟเพิ่มเติม แต่สถานการณ์ยังต้องการความร่วมมืออย่างจริงจังจากทั้งสองฝั่งชายแดน และความชัดเจนในการสื่อสารกับประชาชน เพื่อให้ความมั่นใจกลับคืนมาการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของคนในพื้นที่และนักลงทุนอาจต้องใช้เวลา รวมถึงการแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานที่ลึกไปกว่าระยะสั้น วิกฤตครั้งนี้จึงถือเป็นบทเรียนสำคัญทั้งสำหรับกัมพูชาและไทย โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงชายแดน การจัดการเมืองที่เติบโตเร็วและการรับมือกับเหตุฉุกเฉินแบบพร้อมกันหลายด้าน หากไม่มีแผนรับมือที่ดีพอความโกลาหลเช่นที่เกิดขึ้นในปอยเปตอาจเกิดซ้ำในพื้นที่ชายแดนอื่นๆได้อีกในอนาคต ภายหลังจากเหตุการณ์ปั่นป่วนครั้งใหญ่ในเมืองปอยเปตได้ผ่านพ้นไปเพียงไม่กี่วันสภาพของเมืองยังคงอยู่ในภาวะไม่มั่นคง หลายพื้นที่เงียบเหงาเป็นพิเศษ ร้านค้าเล็กๆปิดตัวลงชั่วคราวผู้คนบางส่วนที่เคยเดินพลุกพล่านบริเวณหน้าคาสิโนและด่านชายแดนหายไปอย่างเห็นได้ชัด ถนนบางสายแทบไม่มีการจราจรสิ่งเหล่านี้สะท้อนความหวาดระแวงและไม่เชื่อมั่นในสถานการณ์โดยรวม แม้ว่าทางการจะออกมาชี้แจงว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม แต่เสียงจากประชาชนกลับแสดงความไม่มั่นใจว่าปัญหาจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก แรงงานไทยจำนวนไม่น้อยที่เคยทำงานในฝั่งกัมพูชาเริ่มทยอยเดินทางกลับไทย หลายคนให้เหตุผลว่าไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ อินเทอร์เน็ตที่ยังไม่กลับมาเต็มรูปแบบทำให้ไม่สามารถติดต่อครอบครัว หรือส่งงานออนไลน์ที่เคยทำอยู่เป็นประจำ การที่ไฟฟ้าดับบ่อยส่งผลให้สภาพแวดล้อมไม่น่าอยู่ ทั้งร้อนทั้งมืดและไม่สามารถใช้น้ำได้อย่างสะดวก เนื่องจากระบบน้ำในบางพื้นที่ต้องอาศัยเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า บางครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุจึงตัดสินใจอพยพออกจากปอยเปตอย่างเร่งด่วน แม้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มก็ตาม บรรยากาศที่ตึงเครียดยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อเกิดข่าวลือแพร่กระจายเกี่ยวกับโครงข่ายอาชญากรรมที่แฝงอยู่ภายในอาคารสูงหลายแห่งในเมือง ไม่ว่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมาย ธุรกิจฟอกเงินหรือการหลอกลวงออนไลน์ผ่านระบบหลังบ้านที่ซับซ้อน ความไม่โปร่งใสของเจ้าของตึกและการมีเครือข่ายโยงใยกับผู้มีอำนาจทำให้ประชาชนไม่กล้าไว้วางใจ แม้จะมีการออกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่บ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าผู้คนในตึกเหล่านั้นปลอดภัยหรือไม่ หรืออาคารเหล่านั้นผ่านการตรวจสอบโครงสร้างจริงหรือเปล่า ในอีกด้านหนึ่งรัฐบาลกัมพูชาพยายามอย่างมากในการควบคุมภาพลักษณ์ของเมือง โดยเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากนักลงทุนและผู้ประกอบการท้องถิ่น มีการจัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อประเมินความเสียหายและวางแผนฟื้นฟูระบบพื้นฐาน เช่นการขยายสายไฟภายในประเทศการสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยเพิ่มเติม และการตรวจสอบความมั่นคงของอาคารแบบเร่งด่วน อย่างไรก็ตามประชาชนยังคงตั้งคำถามว่าการแก้ไขครั้งนี้จะเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว หรือมีเจตนาจริงในการเปลี่ยนแปลงระยะยาวหรือไม่ อีกหนึ่งปัญหาที่ชัดเจนคือการสื่อสารที่ไม่ทั่วถึง ช่วงเกิดเหตุการณ์ไม่มีการแจ้งเตือนอย่างเป็นระบบ หรือประกาศข้อมูลผ่านช่องทางที่ประชาชนเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว หลายคนรู้ข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย หรือการพูดปากต่อปากซึ่งทำให้เกิดความสับสนข่าวลือและความตื่นตระหนกเช่นกรณีมีคนแชร์คลิปคนตกตึกพร้อมข้อความว่า ตึกถล่ม ทั้งที่ข้อเท็จจริงอาจเป็นเพียงอุบัติเหตุส่วนบุคคล หากไม่มีระบบสื่อสารที่น่าเชื่อถือ การรับมือกับวิกฤตในอนาคตก็จะยังคงวุ่นวายเช่นเดิม แม้ปอยเปตจะเคยถูกมองว่าเป็นเมืองแห่งโอกาสสำหรับผู้ประกอบการและแรงงานชายแดน เพราะมีทั้งคาสิโนห้างร้านอาหารและธุรกิจข้ามชาติแต่เหตุการณ์ล่าสุดก็เผยให้เห็นว่าเมื่อไม่มีระบบรองรับที่มั่นคง เมืองที่เติบโตเร็วก็สามารถกลายเป็นจุดเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านเมืองและสาธารณูปโภคหลายคนเริ่มออกมาเตือนว่า หากไม่มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแบบยั่งยืน ปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ในภาพใหญ่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเองก็เริ่มถูกจับตามองมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นการพึ่งพาระบบโครงข่ายสื่อสารและพลังงานจากฝั่งไทยเป็นหลัก คำถามที่ตามมาคือหากวันใดวันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดการเชื่อมต่อโดยไม่แจ้งล่วงหน้า จะเกิดความเสียหายระดับใดต่อระบบชีวิตของผู้คนที่อยู่พรมแดนทั้งสองฝั่ง การวางระบบให้ประเทศเพื่อนบ้านสามารถพึ่งพาตนเองมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็สร้างกลไกสื่อสารร่วมกันในยามวิกฤต จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในอนาคต สุดท้ายแม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายไปบ้างในบางส่วน แต่บาดแผลในใจของผู้คนยังคงอยู่ การที่ประชาชนต้องหนีเอาตัวรอดจากเมืองที่พวกเขาใช้ชีวิตมานาน ไม่ใช่เรื่องเล็กและความกลัวว่าจะต้องเผชิญเหตุซ้ำยังคงค้างคาอยู่ในความคิดของใครหลายคน การฟื้น